ครับ ยี่สิบสี่ ปี หัวหน้าคณะผู้จัดการก็ผู้ใหญ่ไก่เรนูแล้วครับ คุณสนับสนุนจากพี่ไกลครับ เสียไกล
ก็อาจจะเข้าที่สองกันชัยครับในศึกมวยมันวันศุกร์ที่รังสิตนะครับยศไว้นะครับสิบสี่ธันวาที่
ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย และนี่ต้องขอบคุณนะครับ จี เอส วี มวยไทย พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยท่าน คุณณรงค์ว่องประเสริฐการ บริษัท
มั่นใจนะครับไฟนี้เขาบอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีเลยนะครับ
ขยับหาช่องเจาะอยู่ครับแหมกว่าจะเข้าเข้าไปถึงตัวนี่
แต่ว่าตอนนี้นี่ครับ โอ้ยคนละ
กับลาวสตาร์นี่อาจจะ ชาญชัยกิติศักดิ์โสพลครับ
ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้รถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ครับหรือโฉนดติดขายฝากอยู่ทำโทรไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ครับต้องขอบพระคุณนะครับคาทัศน์และโฮมทัศน์ครับ
มาดูว่าลาวสตาร์เองก็รู้นะครับว่าไปเล่นจังหวะฝีมือนี่จะเป็นรองสิงห์สุราษฎร์แน่นะครับพยายามจะเบียดออกเลยนะครับเอาเครื่อง
ตะลุมบอลแล้วครับต้องอาศัยลูกหนักลูกบู๊ แม่ไปชกแม่ดูสิงห์สุราษฎร์แกชกง่ายโอ้โหดักแทงก็ไปอีกอ่ะ
หน่อยนึงครับอาศัยเวลาหน่อยนึงดู ว่าตอนนี้ นายครับนายโอ้ยมีศอกสลับด้วยครับอืมลาวสตาร์
ดูจะมั่นอกมั่นใจจะ
ครับ ฟอร์มเดิมเริ่มจะกลับมาเหมือนกันครับ โอ้โหแล้ว ลูกแก้ลูกกันเนี่ยครับ มาถึงจุดนี้นี่ลาวสตาร์เจองาน
แรงอาวุธลับก็เยอะนะครับอืแต่ว่าตอนนี้ โอ้โหดู มาสิงห์สุราษฎร์โอ้โหตอนนี้นี่ ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวออกมายังเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับโอ้ยมาดู วงใน
แต่จะทำอะไรสิงห์สุราษฎร์ได้ไม่ได้หรือเดชพระจันทร์เอาเสียบกันไปครับอยู่หน้าบ้านมุมน้ำเงินยัดไปซาไปหมดแล้วนะครับลาวสตาร์มาสวนมาตีอ่าวิ่งวิ่งเข้าหาแล้วครับแต่ว่าวิ่งแล้วเสียบได้ไหมอ่าวงในอีกรอบหนึ่งครับ
ยังฮึดนะครับเดินสู้ยิบตาเลยนะครับลาวสตาร์แล้วก็เริ่มจะมีเสียงจังหวะต่อยท้องแล้วก็แทงเข่าปล้ำในเอายุบไม่ได้เหมือนกันชุดเดียวนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
ว่าเรียกว่าพยายามแล้วจะสำลิดผลหรือเปล่าครับลาวสตาร์นี่ครับอาหารลำ เจ บริษัทวันของโอนะครับจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม เอ็ม บี เค โทรี่มีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาตุราชนี่แหละครับแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ลาวสตาร์ก็โดนไป
ดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปากต้องต่อยท้อง
นะครับไม่ปะทะด้วยออกซ้าย
ที่น้ำเงินกับสิงห์สุราษฎร์ อ.อู๊ดอุดรครับ ย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธง